เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชน ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรม ด้วยการกำหนด การกำหนดก็คือ เช่นการกำหนดรู้ อริยบถยืนเดินนั่งนอน อย่างนี้เรียกว่าการปฏิบัติธรรม ฉะนั้นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมหรือประโยชน์ของการกำหนดนั้น มีประโยชน์หนึ่งจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เรียกว่าขณิกสมาธิ 2. เกิดสติสัมปชัญญะและอัตตาละอัตตาตัวตนได้ 3. สั่งสมเหตุปัจจัย เพื่อ เว้นไกลจากกิเลส 4. รู้ถ้วนทั่วอย่างวิเศษในปัจจุบันขณะ 5. ละความเกียจคร้านสะสมญาณหยั่งรู้ 6. กอบกู้อิสรภาพกำราบกิเลสของตนเอง ทีนี้ประโยชน์ของการยืนกำหนด หนึ่งก็คือทำให้การกำหนดเกิดความต่อเนื่องกัน จิตเป็นสมาธิได้ค่อนข้างง่าย ทุกขณะเวทนามีน้อยใช้พื้นที่น้อยในการกำหนด ทำลายบัญญัติของรูปยืนเป็นสภาพรู้อาการ ทำให้เข้าใจสภาพของเหตุปัจจัย อันอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ประโยชน์ของ การเดินจงกรมนั้นมีอยู่5ประการ ก็คือ 1. อดทนต่อการเดินทางไกล 2. อดทนต่อการกระทำความเพียร 3. อาหารที่เราบริโภคเข้าไปนั้นสามารถย่อยได้ง่าย 4. ช่วยขับลมออกจากตัวตน แล้วก็ 5. ทำให้สมาธิ ดียิ่งขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่นาน ทีนี้ประโยชน์ของการกำหนดเนี่ย ถ้าเรารู้จักกำหนดก็คือ เป็นการปิดช่องว่าง ในความรู้สึกที่มันแทรกเข้ามาเรียกว่าการคิดของจิตมนุษย์นั้นจะมีลักษณะอยู่3ประการ 1. เป็นกุศล 2. เป็นอกุศล 3. เป็นกลางๆผู้ที่ปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นั้นจะสามารถเข้าใจ แล้วก็กำหนดรู้อาการของจิตได้ง่าย เวลาทุกข์เกิดก็รู้ได้ง่าย แล้วก็สามารถดับทุกข์ได้ในขณะที่ทุกข์เกิด นี่คือประโยชน์ของการกำหนดเพราะว่าสติรู้เท่าทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตไม่ว่าจะเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามหรือเป็นกลางๆก็ตาม จิตของผู้ปฏิบัติย่อมรู้เท่าทัน ขณะอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น แล้วก็สามารถตัดได้ท่วงทีทุกขณะเวลา ฉะนั้นการอานิสงส์การปฏิบัติวิปัสสนาตามสติปัฏฐานสี่นั้น มีอานิสงส์หนึ่งทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้น 2ทำให้จิตใจเบิกบาน อิ่มเอิบแช่มชื่น 3ความวิตกกังวลความเครียดลดลงอย่างมาก 4เป็นผู้มีสติรู้เท่าทันมีความผิดพลาดน้อย 5มีประสิทธิภาพในการทำหน้าที่ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น 6ไม่ตกใจกลัวเพราะเจริญสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ 7มีความกล้าหาญในการกระทำคุณงามความดีอย่างสม่ำเสมอไม่ท้อถอยและเบื่อหน่าย 8ความยึดมั่นถือมั่นลดลงเพราะเข้าใจในสภาพที่แท้จริงของชีวิต เรียกว่ารู้แจ้งขันธ์ห้านั่นเอง 9ทำลายความโลภความโกรธ หรือความหลงให้หมดไปได้ง่าย อันนี้คือลักษณะของผู้เจริญสมาธินะ เป็นการเตรียมพร้อมและสะสมปัจจัยคือรู้แจ้งอริยสัจที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบาทฐานของการที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการ ก็คือผู้เจริญสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าอานิสงส์ ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องก็ไม่เกิน7วัน7เดือน7ปีหรือ7ชาติ อันนี้คือลักษณะของ การเจริญมหาสติปัฏฐานทั้งสี่ วันนี้ก็ขอ อธิบายอานิสงส์เอาไว้เพียงเท่านี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป